ตลอดวิดีโอแล้วนะ
น่าทำไม
เราจะเล่นโซเชียลแคม เราจะร้องเพลงให้เธอโอเคไหม นะ
อายคน บ้าเปล่า
หันมาทางนี้
เฮ้ยเฮ้ยอย่าแกล้ง
เธอเร็วๆเดี๋ยวคนมอง
เราอายคนในรถ
ลำบึกไปกันเท่านั้นไม่เห็นเขาหลอกกว่าแฟนฉันไม่เห็นจะสักเท่าไร ไหนใครบอกคิ้วหน้าหน้าตา
เหี้ย
น่าสนใจโอ้ยเธอมีรักยิ้มหน้าตาเธอไม่อายไม่อายเฮ้ยเธอไม่อาย
เฮ้ยเธออายคนอื่นเขาปิด เธอเป็นร้องบ้าบออะไรไม่อายคนอื่นชาวบ้าน
หน้าตาแบบบ้านบ้านหยุดเลยตรงนั้น
อย่า
แต่เธอก็หัวเราะปะวะ
ถ้าเธอเล่นเหี้ยอะไร
มาแล้ว ก็แฟนฉันรูปหล่อ แฟนฉันรุ่นใหญ่ ไม่ทำเก๊กไม่ทำตัวเด็ก
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
เหมือนหนุ่มหนุ่มทั่วไปกับแฟนฉันใจกว้าง ไม่เคยจะ
เฮ้ยเธอเราอายคน
ไปไหนเฮ้ยเธอไม่ต้องอายแม่เอ้ยแม่เธอมา
เธออย่าไปลงนะเว้ย
เธอเราไม่ลงหรอกฉันไม่ กับแฟนฉันรูปหล่อ
เธอเป็นส้นตีนเลยเลย
มองกล้องมองกล้อง มาแล้วท่อนหู โอ้ ลำบึกไปกับเท่านั้นเฮ้ยเธอ
เฮ้ยเรา
ใครๆเขาก็อยากดูพี่โอทูสยามเตอร์ติไฟ
อย่ากดตีนไม่เอาไม่เล่น
มาแล้วเอ้ยเธอมีรักยิ้มเธอมีรักยิ้ม
เฮ้ย
ไม่ต้องเลยมายิ้มยังไงก็ไม่สนใคร หน้าตา บ้านบ้านหยุดเลยตรงนั้นเพราะถ้าไม่หล่อแบบแฟนฉัน เธออย่าหลุดยิ้มแล้วกัน
โทรไปหาไอ้
กับแฟนฉันรูปหล่อ
ไอ้ดิเสร็จยัง ไม่เล่น
เอาแฟนฉันรุ่นใหญ่อุ้ยป้าคนนี้ตุดกระดกมากอะ
เฮ้ย
ไม่ทำเก๊กไม่ทำตัวเด็กๆเรื่องเล็กไม่ทำเป็นเรื่องใหญ่เหมือนหนุ่มหนุ่มทั่วไปแฟนฉันใจกว่า
ถามดิว่าอยากเล่นเปล่า
แม้ว่าเขาจะดูแก่เหมือนว่าเขาเป็นเพื่อนแม่แต่ฉันไม่เคยสนใจแฟนฉันรูปหล่อ
เฮ้ย พอ
เหนื่อยแล้วอ่ะ มันยังไม่ถึงท่อนมันเลย ยายา
เอาไปไกลๆเราดิเอาไป ห่าบ้าวะเนี่ยบ้าวะ
อยากบอกให้เธอรู้ไว้ เออเออเออ
เธออยากกวนตีนเราไม่เล่น
นั่นน่ะเขินเขินที่มึงถ่าย Socialcam มึงนั่งหน้าคอมน้องมึงไม่เห็นเขินเลยวะอีสัตว์หวีผมเรียกแป้เลย ไม่ทำเก๊กไม่ทำตัวเด็กๆ
เฮ้ย
เหมือนหนุ่มทั่วไป
เฮ้ย
ไม่เคยจะห่างไปไหน จ๊ะเอ๋
เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
จ๊ะเอ๋ หัวเต็มเต็มเลยอ่ะอ๋อหล่อแฟนฉันรูปหล่อ
เฮ้ยเธอเราไม่เล่น
เราจะไปทำมิวสิกวิดีโอให้
ไม่เอา